โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจ ตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์แค่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพื่อ
เป็นว่า
ไม่เดี๋ยวคน
สมณศักดิ์จำชื่อของท่านพระอุปัชฌาย์เอาไว้ด้วยนะครับ จำไว้ คือท่าน
เนื่องจากว่าช่วงระบาดโควิดแหละครับเป็นมาตรการเข้มงวดของจังหวัดสงขลา
รองเจ้าคณะจังหวัด
เข้าได้แค่
เป็นชุด
บิดามารดาของนาคนะครับตอนนี้บวชแล้ว
ได้รับเมตตานุเคราะห์
เป็นบวชสามเณรนะครับที่นี่เป็นบวชสามเณรแล้วก็เดี๋ยวจะไปสวดยัดอีกวัดหนึ่งเป็นวัดวังโต้ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ที่นี่คือบวชเฉพาะเป็นเณรนะครับก็เรียกบวชเณร เดี๋ยวต้องสวดยัดเป็นพระภิกษุอีกครั้งหนึ่ง
ที่เต็นท์ด้านหน้าศาลาประกอบพิธี
เราถ่ายเขาก่อนนะ
ครับผม
เพราะว่านี่ไปลง YouTube YouTube
อ่า ครับผม
นี่นั่นแหละถึงตอนบวชแล้วไหมพี่ บวชเสร็จแล้วจะไม่เน้น ประหยัดนะนั่นก็เป็นนั่น นู่นไปชั้นข้าวชั้นข้าว เร็วเร็วนู่นเร็วเร็วลูกชายของสำลีศรีวิชัยบวชด้วยไม่ใช่เหรอ
บวชด้วยครับ
วัดนี้เปล่า
แล้วคุณรู้อยู่ไม่ใช่เหรอว่าต้องบวช
ไม่ทราบสิ
อ้าว เมื่อวานก็ลง YouTube เมื่อวานลง
แล้วเห็นศิลปินนู่นไหมพี่โรจน์เสื้อเชิ้ตเอ้ยพี่โรจน์สีเชิ้ต
YouTube ไปแล้ว อ๋อพอดี ไปเย็บอยู่ครับผมเสื้อเชิ้ตขาด
โอ
พอดีไปเย็บอ้ยู่ครับเดี๋ยวมา
ใช่ ทีเชิ้ตคือเสื้อเชิ้ตก็สอง เสื้อเชิ้ตสองตัว นะครับนี่เราไปลง YouTube นะวันนี้ถ่ายนะครับ เมื่อวานไม่ได้เข้ามาวันนี้ก็ได้เข้ามาน่าชื่นกันหลายๆท่านนะครับ
น่าชื่น
เมื่อวานมายืนจ้องมองอยู่ข้างหน้านั่นนะ รบกับทหารอยู่พักนึง ตามหลักการก็ให้ความร่วมมือ
ครับผม
ตอนนี้ญาติของ เนนนะครับเนนแบงค์นะครับ ทั้งน้องอ้อยแล้วก็สามีศรีวิชัย
เอาไอ้เราพ่อแล้วก็ต้องบินโดแล้ว
ขออนุญาตอาจารย์ถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับ
โอ้ยอย่าถ่ายนานแล้วไม่ได้ เดี๋ยว
หน้ากาก อาจารย์ก็ฉีดยา2 เข็มแล้วหน้ากากก็ห่างๆไปนั้นนะครับ
2 เข็มแล้วก็ยังติดครับ
นี่เป็นคณะญาตินะครับเป็นพ่อแม่ก็ที่ได้บวชไปแล้วนะครับวันนี้ก็ นาคที่ได้บวชอุปสมบทไปในวันนี้ก็น่าจะ70 กว่ารูปนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วยังจะต้องไปสวดยัดกัน อีกวัดหนึ่งนะครับอีกวัดหนึ่ง พระได้ทยอยมานะครับบวชเป็นเนนมาที่ว่าจะต้อง มาสวดยัดเป็นพระภิกษุที่นี่นะครับวัดผู้ต้น วัดอะไรก็เรียกวังโต้นะครับนี่พระน้องแบงนะครับ พระแบง ได้ช่วย
วันเดียวโยมเดี๋ยว มาวันเดียว
ทิ้งเลยทิ้งเลยครับทิ้งเลย
นี่เดี๋ยวมา
มาเลยนี่แม่งานวัดมา นี่มานี่วัดแม่งาน
ใช่นี่ก็บทท้ายอยู่ กล้องซูมได้จ้า
พระภิกษุจำพรรษา5 รูปขึ้นไป
หมดแล้วพี่เกียงมาถ่ายรูปบ้างยัง
อะไรนะครับ
มาถ่ายรูปคู่รูปอะไรหน่อยพี่เกียง
ได้ นะครับถือว่าได้รับสามท่านสามนาคสามเณร สามรูปตอนนี้
สังฆังวันทามิข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวากิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม หิสกะเร หิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สับูชา มหาเตชะวันโต ธัมมัสสะบูชา มหาปัญญาโย สังฆัสสะบูชา มหาโพธวะ ยามปิมยังพเต วิสุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเน
Normal temperature.
ต่อเข้ามานี่เลย
มัตเมปันเต ธรรมะเมปันเต มยากตัง มายากตัง ปุญญัง ปุญญัง ยัง ปุญญัง ไมหัง ไมหัง ทาตพัง ทาตพัง สาธุสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ
อันตรายวันหลวงปานุกัจจะอโมเนโอกาเสติตาหิ
ข้างบน ความพี่เสียงตามซูมนะ ซูมได้เป็น100 เมตรเสียงก็ตามซูม
ยืนล่างกันนะ เอานี้ยืนอย่างนี้ทุกแต่เดินยืนอย่างนี้ก็เดี๋ยว
เตสังโฆ เตจะปัญโยจา อาภิปุญโยจา กันตะธัมโมจา อายสมะโตสกลังอาหังเต
อะไร โสนาติ เตชะปัญญาโสนาติอาภิปุญญาโสนาติกันตธรรมะอายันเต
สัจจกาโลปุตกาโล ยา ติมาโคมังโกโหติ เอวันตังกุจิสันติ
นัตถิภันเต
กิลาโท
นัตถิภันเต
โส โส
นัตถิภันเต
นัตถิปันเต เตจะ อา เตจะปัญญัญจา อาภิปัญญัญจากตธรรมัญจา
ได้ไหม
ทำได้บ้างครับ
จำบายเนาะ ตรงมาในใจมั้งอะไรไปดีกัน
ลายบาท ไม่เป็นไรอยู่ตอนนั่ง
ตอนนี้พระ ชื่ออะไรแล้วนะวันอะไรนะ
นี่ไงโอ้
พระ
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นพระเลย
พระกพลนะครับตอนนี้พระน้องแบงค์พระกพลช่วยชื่นกำลังเข้าเป็น ชุดที่สองแล้วครับทีละสามองค์สามองค์เป็นการสวดยัด เป็นพระภิกษุนะครับ
ใช่ครับ
เป็นบุตรชายของคุณสำลีศรีวิชัยนะครับตอนนี้ก็วัดวังโต้นาทวี
ใช่ครับ
บวชเป็นพระกุศลในองค์พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
สุดยอด
อัปปะราทัง ธรรมตเมปันติ มัจจา กตังปุญญัง ไมหังปัสสามินา
โอ้ชัดๆเลย
สัมปติจามิ
อืม
อัจฉตังเท ดานิเตโร ไมหังปาโร อัจฉตังเท
ชื่นใจนะ
ดานิเตโร
ขอบคุณมาก
ไมหังปาโร อาปิ
ปากเปื่อย
เอ๊ะมี
ทั้งบอก
เขาต้องดูความสูงสิ
เราพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงได้รับว่าปฏิรูปความไปเราสมควรถูกควรที่ฟังเทศสบายฐานะที่แก่นักความเตวีขอเชิญจงยังความปฏิบัติกันถึงพร้อมไว้ตามที่น่า
ก็สูงเหมือนพ่อ อยู่อย่างนี้เลย พ่อก็สูง
เด็กรุ่นใหม่ใช่ครับ
สำเร็จ
สาม
สาระมันไม่ได้
ยับ ลงมือ มือเลย ลงมือ นี่หน่อย ลงมือ เอาคิดหน่อย ยับไปดูเลย ได้ หน้าเนี่ย
กลางยืนเลยตรงกลางด้วยกลาง
กลาง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหังจันทะโตปะทัง อาหังจันทะโตปะทังจาอินทวีรัง สุนาติจันทโสภนะสุนาติอิทธวิระสุนาติภลญาณะอายันเตสัจจกาโลโพธกาโล มาโควิตาติมาโคมังกัวโหติเอวันตังโกจิตันติทังทิเต เอวรูปา อาปาทากุตัง สันโต กิลาโต โตโต อัปปมาโร มนุโตติ ปุริโสติ โบจิโสติ
เตสัพพพุทธานังอาคาภาโตภโมตติสุนาคาตังนุมังคลังนุปภาตังสุโหทิตังนุขโนสุโมโหโตจตุเยสังพระมจาริสุปตาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานรพันตาเทปาทาทิเน อายุตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวะนามามิ
ครับวันนี้จากนั้นครับ ครับ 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 ครับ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  ครับครับครับ ครับ เดี๋ยวหลังนี้ก่อนนะ